สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคอคนอวดดีออนทีวีนะครับเราพบกันเป็นประจำช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางบ้านบ้านทีวีแห่งนี้นะครับนอกจากนี้เราสามารถติดตามและก็ให้กำลังใจกันได้ตลอดเวลานะครับที่นี่เลยครับเพจคอคนอวดดีนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนโดยพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องพี่น้องได้ทำนาทำไร่กันแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท้องฟ้าแถววัดสวนแก้วหรือที่เรารู้จักกันดีในวัด ในชื่อของวัดพระพยอมนะครับที่นั่นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ค่อยสดใสเลยครับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า หลายคนนะครับเห็นรอยยิ้มของพระอาจารย์พยอมนะครับใครครับทำให้พระอาจารย์พยอมยิ้มได้ติดตามเลยครับ
หลายๆเรื่องขณะนี้สืบค้นก็อยู่ทีมงานชุดใหญ่ของเนติบัณฑิตนะครับสำนักงานช่วยเหลือทางกฎหมายเนติบัณฑิตกับสำนักงานช่วยเหลือทางกฎหมายของอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็กำลังค้นคำพิพากษา ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่กล้ายืนยันว่าโฉนดที่ออกมาถูกต้องและถูกเพิกถอนนั้นได้หรือไม่ยังไม่พูดถึงนะครับกฎหมายคุ้มครองความเป็นธรรมอยากจะกราบเรียนหลวงพ่อว่ากฎหมายให้ความเป็นธรรมตลอดเพียงแต่คนใช้กฎหมายจะใช้เป็นไหมแล้วคดีเนี้ยมันเป็นคดีแพ่ง คดีแพ่งเนี่ยศาลเขาจะไม่วินิจฉัยเกินจากที่คู่ความต่อสู้กันยังยืนยันว่าหลวงพ่อต้องได้คืน10 ล้านแต่ไม่ได้ดอกเบี้ยนะเพราะว่าเขาใช้ราคาตามที่จ่ายจริง อันนี้นะครับเป็นหลักกฎหมายมีคนถามผมเยอะเลยว่าอ้าวแล้วอย่างเนี้ยถ้าอีกต่อไปถ้าเขาออกโฉนดมาแบบครอบครองปรปักษ์แล้วมาเจออย่างนี้แล้วจะทำยังไงก็ไม่ต้องทำยังไงก็ถือไว้จนกว่าจะเขาใช้ราคา เพราะถ้าเราบอกว่าครอบครองปรปักษ์แล้วอยู่มาเพิกถอนพอเพิกถอนเสร็จคนซื้อเสียเปรียบต่อไปที่ดินที่ออกครอบครองปรปักษ์ไม่มีใครกล้าซื้อมันเป็นการทำลายระบบการซื้อขายระบบเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วไม่มีการคุ้มครองผู้ที่กระทำโดยสุจริตและเปิดเผยแนวทางผมก็กลับนมัสการหลวงพ่อไปแล้วบอกว่าอยู่เฉยๆมูลนิธิก็อยู่ไป ส่วนเขาล้อมรั้วก็เป็นเรื่องของเขาเพราะถ้าเขาคิดว่าเป็นของเขาเขาก็ย่อมล้อมรั้วได้ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นผู้แทนของมูลนิธิเป็นบริวารของมูลนิธิมูลนิธิก็ยังไม่ต้องออกไม่ต้องคืนให้เขาฟ้องขับไล่มานะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งให้เขาฟ้องขับไล่แล้วเราก็ต่อสู้ว่าเรายินดีจะออกแต่เรามีเงื่อนไขเรามีสิทธิยึดเหนี่ยวจนกว่าจะได้เงิน10 ล้านคืน แล้วเขาฟ้องเมื่อไหร่ปั๊บดอกเบี้ยจะเริ่มเดินทันทีที่เรายื่นให้การ เพราะเราเริ่มใช้สิทธิในการทวงถาม ถามว่าเราไปฟ้องเขาได้ไหมเอาอะไรไปฟ้องล่ะ เพราะเขายังไม่ขอคืนถ้าเขาขอคืนแจ้งมาเราค่อยว่ากันเนี่ยถ้าท่านขายได้ขายเลยครับและเอา10 ล้านมาคืนเพราะ10 ล้านเนี่ยไม่ใช่ของหลวงพ่อหรอกของพุทธศาสนิกชนของหลวงพ่อแพรหลวงพ่อพยอมไอ้หลวงพ่อจรัญนะอดีต
สมเด็จ
หลายองค์
วัดปากน้ำ
สมเด็จวัดปากน้ำก็มีนะครับวัดไร่ขิงก็มีสมเด็จพระสังฆราชสมัยนั้นก็มีหลวงพ่อเปิ่นก็มีเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะเรียกร้องให้ทายาทของเจ้าของที่ดินซึ่งได้สิทธิครบได้อ้างว่าได้กรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ก็มาทำเรื่องนี้ร่วมกันเลิกที่จะขึ้นศาลนะครับจะไปทะเลาะกันทำไมเพราะว่าคืนวัด10 ล้านเนี่ย หลวงพ่อก็ไม่ได้เอาไปสร้างคฤหาสน์นะเอาไปซื้อที่ทำให้ชาวบ้านผมว่าเรามาคิดร่วมกันในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยมันมีโอกาส ที่จะทำก็อยู่เฉยๆแล้วก็ฟ้องก็ฟ้องมาไม่เป็นไร ฟ้องมาผมก็เตรียมทนายสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ก็เตรียมทนายคือ
10 ล้านนี่
ถ้าไม่ 100% ผมก็ไม่มา มันเป็นข้อกฎหมายนะเราไม่ได้สู้อะไรนะข้อกฎหมายนะครับผมไม่ได้เอาชนะด้วยข้อเท็จจริงเป็นข้อกฎหมายล้วนๆนะครับ คือผมบอกไงหลักกฎหมายเนี่ย legal philosophy ของเราเนี่ยคุ้มครองผู้กระทำโดยสุจริตนั่นแหละครับคือความเป็นธรรมแต่หลวงพ่อเนี่ยไม่เคยเห็นตรงนี้ไงทีนี้ไม่เห็นตรงนี้เพราะว่าในชุดนั้น ทนายของมูลนิธิอาจยังมองไม่เห็นนะครับมองไม่ครบนะครับถามว่าใครผิดไหม ศาลไม่ผิดนะครับศาลไม่ผิด ที่ดินไม่ผิดนะหลวงพ่ออย่าไปว่าเขา <laughs> มันจะผิดอยู่ที่วันธนา กับทายาทเจ้าของที่ไม่รู้จักรักษาของ นะครับเหมือนท่านมีโทรศัพท์เนี่ยแล้วท่านวางลืมไว้เนี่ย ปีหนึ่งนะถ้าท่านไม่มารับไปเนี่ยอันนี้ใครเจอคนนั้นได้ ความบกพร่องมันอยู่ที่คนที่ไปออกโฉนด กับคนที่เป็นควรจะเป็นเจ้าของไม่ดูแลรักษาทรัพย์สินเป็นเหตุให้คนที่ซื้อโดยสุจริต ต้องเสียหายไม่ได้ครับกฎหมายไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์มาสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับพระพยอม
แม่ ก็ลองฟ้องมาเลย ลองฟ้องมาไม่มีหรอกครับไม่มีผมอยู่ข้างที่ถูกเสมอ ไม่โกง ไม่มีการโกงเอาหลักกฎหมายมาว่ากันความเห็นทางกฎหมายคดีพวกนี้คดีของหลวงพ่อของมูลนิธิเนี่ยผมเสียดายอย่างเดียวมันไม่ได้ขึ้นสู่ศาลสูงและยังมีอีกช็อตหนึ่งที่ว่าเราต้องดูก่อนแนวคำวินิจฉัยเรื่องการเพิกถอนอีกรอบหนึ่งและเดี๋ยวจะแถลงรายละเอียดชัดเจนอีกทีนึงเพียงแต่ตอนนี้ก็อยากจะเรียกร้องวิงวอนให้คนที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่เนี่ยนะมาคุยกับวัดแล้วถ้าท่านขายได้80 ล้านอย่างที่ กราบเรียนพระพยอมไว้เนี่ยก็ขายไปเถอะ นะและเอา 10 ล้าน
หรือจะเอาสัญญาเก่าที่เราเคยเสนอให้3 ล้าน แล้วจบกัน ก็มี ถ้าย้อนกลับไปแบบเก่าจะได้ไหม
มัน เขาจะยอมขายให้เราหรือ3 ล้าน <laughs> คือตอนนี้สิทธิของเขานะครับใช่ไหมสิทธิของเจ้าของที่ถ้าเขาเป็นเจ้าของที่เขาเอาที่ดินคืนได้ เอาที่ดินคืนได้แต่การคืนนั้นเขามีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายราคาที่ มูลนิธิซื้อไป ท่านเห็นไหมหลายคดีที่สำเร็จลุล่วงได้รับความเป็นธรรมเพราะสื่อมวลชนพวกผมไม่รังเกียจนะครับยินดีตอบคำถามทุกคำถามถ้าตอบได้ตอบให้หมดนะครับตอนนี้ขอสรุปว่าศาลก็ไม่ผิด ที่ดินก็ไม่ผิดนะครับคนที่ผิดก็คือคนขอออกคุณวันธนาผิดก็รับโทษไป
แต่ตอนตัดสินก็บอกให้คนซื้อผิด
<laughs>
อาจารย์ปรเมศนี่ยอดจริงๆเนี่ย เชื่อไหม
ก็มาช่วยกันครับก็มาช่วย
เท่าที่ อาตมาได้เป็นนักพูดมาก็เยอะนะ แต่เรื่องเนี้ย จะเห็นชัดว่าเขาเรียกบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ถ้าอาจารย์มาเข้าข้างอาตมาเต็มที่ พวกที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ต้อง เกลียดอาจารย์
ครับ
ถ้าอาจารย์ ไปเข้าข้างเขาเต็มที่ สังคมก็ต้อง มองอาจารย์แย่เหมือนกัน
ครับ
แต่มาว่าเป็นการออกตัวที่ดี ว่าไม่ผิดแต่ว่าอยากให้บทเรียนครั้งนี้ เหมือนอย่างที่อาตมาไปบิณฑบาตนักการเมืองนักสื่อมวลชนไปดูเขาจะพูดด้วยคำว่าหลวงพ่อสู้ๆนะแม้กระทั่งผู้หญิงอิสลามที่บอกสู้ๆนะ มันไม่เป็นธรรมนะพ่อ แต่อาจารย์ประเมศบอกว่า ศาลย่อมคุ้มครองผู้บริสุทธิ์
ครับ
ตรงนี้มีคนชอบถามว่าหลวงพ่อมีหวังจะได้คืนไหม มาตอบไปไงเมื่อเช้า50-50แต่อาจารย์ประเมศบอก
10 ล้านผมขอ10 ล้านคืน
ถ้าไม่เต็ม ไม่เต็มร้อยไม่มา
<laughs>
เริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์
เป็นไปตาม
แต่เอาละ คราวนี้เราก็ต้องถือว่ากูรูทางกฎหมายผู้รู้ทางกฎหมาย
โลกมันก็ตามนี้
เริ่มออกมา อาตมานี่สบายใจและดีใจที่สุดเมื่อ คณะกรรมการศาสนาสภา ผู้แทนราษฎร
ครับ
มาเมื่อวาน5 ท่าน เมื่อเช้า อัยการกทม ใครต่อใครฝ่ายกฎหมายเนี่ย วิ่งเข้ามาหลังจากอาจารย์ปรเมศมา
ครับ
เยอะมาก เยอะมากๆจนให้เรารู้สึกว่าอ๋อ นี่ไง ที่ใช้สำนวนว่า ระหว่างบารมีกับคดี อาตมาสร้างบารมี อีกฝ่ายหนึ่งจะสร้างคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ละ ถ้าคดีกับบารมีเนี่ย มันเพียงพลั้งไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
มากเกินไป มันควรจะเป็นทั้งบารมีและคดีทำคดีเพื่อสร้างบารมีมันก็น่าจะเป็นได้ อาตมาพยายามทำใจที่สุด ไม่โกรธที่ดิน ไม่เกลียดผู้พิพากษา ไม่ตำหนิทนาย และเมตตาที่สุดคือนางวันธนา คนที่บอกให้ไปฟ้องแกเนี่ย คนไม่รู้เรื่อง ฟ้องแกจะได้อะไรก็เอาคนแก่ไปติดคุก เพราะแกไม่ได้ใช้เงินที่ซื้อ10 ล้าน มีคนเอาไปใช้แทนแกหมด อันนี้เป็นความจริง ทำไมอาตมาคงไม่บอกว่าใครบ้างเอาของแกไปใช้ แต่แกไม่ได้เหลือใช้ แล้วไปฟ้องจะเอาอะไรกับแกได้ ตรงเนี้ยก็ฝากไว้แค่นี้แหละ อันนี้โฉนดตัวจริง อันนี้สัญญาซื้อขายตัวจริง
ครับครับ
เอาละขอให้ นักข่าวและสาธุชนทุกท่าน ร่างกายแข็งแรงบุกไปทำข่าวได้ทุกที่ แม้กระทั่งที่ไปยากไปลำบากและได้ข่าวจริงได้ข่าว ที่คนสนใจได้ประโยชน์ ก็ขอให้สุขภาพดีทุกๆคนนะ แล้วก็เรตติ้งขึ้นดีขึ้นขึ้นทุกช่องนะ
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รายการของเราก็ไม่ทอดทิ้งนะครับ มีพี่น้องประชาชนที่ตำบลโหล่งขอดอำเภอเมืองเชียงใหม่ ร้องเรียนมาว่าหน้าฝนแบบนี้จะมีน้ำท่วมขัง แต่หน้าแล้งสิครับแล้งน่าดูนะครับ ขาดน้ำทำนา ชาวบ้านที่นั่นอยากได้เขื่อนหรือฝายเล็กๆ กักเก็บน้ำไว้ใช้ ติดตามจากรายงานของคุณเจมส์รับพสิทธิ์ครับ
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดชาวบ้านหมู่ 5 ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่คนนี้กำลังแสดงวิธีการเปิดและปิดน้ำจากคลอง เพื่อให้ไหลเข้าพื้นที่สวนข้าวโพดของตัวเอง ซึ่งคลองส่งน้ำนี้เป็นระบบเหมืองฝาย ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ช่วงนี้เป็นต้นฤดูฝนก็จะเริ่มมีน้ำ แต่หากเป็นช่วงฤดูแล้ง น้ำก็จะไม่มี นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ชาวบ้านตำบลโหล่งขอดต้องการให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ เพื่อมีน้ำต้นทุนไว้ทำการเกษตร เนื่องจากชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมกว่า 80% อาทิปลูกข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวโพดหวาน มันฝรั่ง มะม่วง และลำไย ที่เป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้เลี้ยงชีพให้เกษตรกร
ที่นามันว่างกันอยู่อย่างนี้เพราะว่า ไม่มีน้ำพอ เมษามาคลองนี่เหลือแต่คลองไม่มีน้ำไหลครับผม เพราะว่า ต่างคนต่างสูบขึ้นมาน้ำมันก็ไม่เข้าฝายใช่ไหม เลยไม่มีน้ำไหลเลย อยากได้อ่างเก็บน้ำที่มัน มาตรฐานแล้วก็แบบว่า ปล่อยน้ำเป็นเวลาหรือว่าปล่อยน้ำมาเรื่อยๆเราจะ มี ปลูกพืชเวียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
ถ้ามีอ่างเก็บน้ำชีวิตเรามันจะดีขึ้นกว่า
ก็จะดีขึ้นครับผม ครับเพราะว่า พื้นที่มันจะไม่ว่างไงก็ทำหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
ภาพจากโดรนที่บินสำรวจจะเห็นได้ว่าพื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ มีหมู่บ้าน วัด และแปลงนาจำนวนมาก เมื่อปี 2542 ชาวบ้านได้เสนอขอให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตายละไปยังกรมชลประทาน เนื่องจากประสบปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณที่อยู่อาศัย พื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝน และช่วงฤดูแล้ง ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ไม่มีพื้นที่แก้มลิงกักเก็บน้ำ ทำให้สูญเสียปริมาณน้ำไปโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ เป็นเวลากว่า 20 ปีที่ชาวบ้านรอคอย
โอ้ หลายปีแล้วมั้งหลายเป็น20 กว่าปีแล้วมั้ง ที่อยากได้กันนะ ก็จะได้เอาถ้ามีแหล่งน้ำ <coughs> ใช้ที่ หล่อเลี้ยงการด้านการเกษตรเยอะๆเนี่ยมันก็ ในตำบลนี้มันก็สบายไปหมด ก็อยากจะให้ อนุมัติการสร้างงาน ใน สร้างอ่างเนี้ย ได้เร็วๆหน่อย
ขอฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับที่เราอยากจะได้อ่างเก็บน้ำแม่แต่ละมากที่สุดครับในปัจจุบันนี้ถ้าอ่างเกิดขึ้นมาชาวบ้านเราจะได้อยู่ดีกินดีพื้นที่การเกษตรก็ทำได้ทุกปีทุกเวลาไม่ว่าหน้าฝนหรือว่าฤดูแล้งน้ำก็มีใช้ตลอด
ที่อาคารอเนกประสงค์วัดบ้านหลวงหมู่ 6 นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานได้มอบหมายให้นายสุดชายพรหมมนมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมร่วมกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ 7 หมู่บ้านเพื่อสรุปโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตายละ ที่ผ่านมากรมชลประทานได้ดำเนินการมาตามลำดับแต่เนื่องจากพื้นที่อ่างเก็บน้ำอยู่ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายอุทยานแห่งชาติศรีลานาเกินกว่า 500 ไร่และอยู่ในพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ 1 จึงเป็นโครงการที่เข้าข่ายประเภทและขนาดโครงการที่ต้องจัดทำ EIA เพื่อเสนอต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อรายงาน รวมทั้งเสนอคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประกอบการพิจารณาอนุญาตเพิกถอนพื้นที่ก่อสร้างตามขั้นตอน ซึ่งปัจจุบันได้ศึกษาจัดทำ EIA แล้วเสร็จ พร้อมเดินหน้าตามกระบวนการต่อไป
อาจมีขั้นตอนระยะเวลาใช้เวลาสัก1 ปีนะครับ จากนี้ไปแล้วก็ กรมชลประทานก็จะดำเนินการออกแบบรายละเอียดของเขื่อน และระบบ กระจายน้ำทั้งหมดนะครับ ที่นำเรียนเบื้องต้นที่เป็น 8,200 ไร่เนี่ยให้แล้วเสร็จไปพร้อมกันควบคู่กันไป โครงการที่ได้ทำการศึกษา EA ซึ่ง ไม่มีผลกระทบก็คือความหมายก็คือไม่มีสัตว์ ป่าสงวน ที่ต้อง เช่นสัตว์หายากหรือไม้หายากนะครับ เป็นป่าค่อนข้างเป็นป่าเต็งรังธรรมดาเนี่ยครับแสดงให้เห็นนะครับว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ต้อง รักษาหรือพิทักษ์ไว้นะครับ
การประชุมสรุปผลโครงการในครั้งนี้ ชาวบ้านโหล่งขอดได้ยกมือเห็นด้วยในโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตายละ ซึ่งชาวบ้านต่างดีใจที่จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำหลากน้ำท่วม และภัยแล้งได้อย่างถาวร สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตายละ หากผ่านความเห็นชอบ คาดว่าจะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ในปี 2566 ใช้งบประมาณ 700 ล้านบาท เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 บ้านหลวง ตำบลโหล่งขอด เก็บกักน้ำได้ประมาณ 20.19 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่รับประโยชน์ 8,200 ไร่ รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนใช้ในการอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในพื้นที่ได้ตลอดทั้งปี รพัฒสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์ รายงาน
เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาดร.ประยูร ครองยศและสกัดเล่าเรื่องโลกรออยู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคอคนอวดดีออนทีวีนะครับ ที่นั่นดร.ประยูร ครองยศรออยู่นะครับ อาจารย์บอกว่ามี 3 เหตุผล 3 หัวข้อที่ทำให้ชีวิตคนเราไม่มีความสุขนั่นก็คือ โลภโกรธและหลงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตของคนเราทุกคนที่เกิดมานั้น ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่การศึกษา <coughs> การทำงาน ชีวิตในครอบครัว แต่หลายคนก็ไม่สามารถจะไปถึงไป สู่เป้าหมายตรงนั้นได้ เพราะมีกิเลส3ตัวเนี่ยนะครับคอยเป็นปัญหาและขัดขวางอยู่ ทุกท่านทราบดีครับ กิเลส3ตัวนะฮะที่มาคอยขัดขวางชีวิตของมนุษย์เราก็มีโลภะโทสะแล้วก็โมหะ ความโลภความโกรธความหลง ท่านบอกว่า จริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะครับ มีความอยากได้ใครดีนะอยากได้นู่นอยากได้นี่เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บ มันอยากได้เกินเหตุนั่นแปลว่ามีความโลภแล้ว อันตรายแล้ว นะท่านบอกว่า จะต้องเอาชนะมันได้ ความโลภนั้นท่านบอกว่าต้องชนะด้วย การให้การบริจาคการเสียสละ การทำบุญสุนทาน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งได้ ยิ่งให้เท่าไหร่นั้นความตนีนะครับความตนีก็จะลดลง นะความโลภก็จะน้อยลง ท่านที่บอกว่าพึงชนะความโลภ ด้วยการให้ด้วยการเสียสละด้วยการบริจาค มาดูกิเลสตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับก็คือความโกรธ ความโกรธนี้ก็อันตรายมาก เขาบอกว่าถ้าเรามีความไม่พึงพอใจหงุดหงิด อารมณ์เสียเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรา ท่านบอกว่าอย่าให้มันโกรธ แต่ถ้าโกรธเมื่อไหร่แล้วปุ๊บเนี่ยครับอย่าให้มันพัฒนาไปสู่ความอาฆาตพยาบาทมาร้าย เมื่อไหร่จิตมันอาฆาตพยาบาทมาร้ายเนี่ยแปลว่าอันตราย เหมือนจิตป่วย มันไม่ใช่เฉพาะอันตรายต่อคนอื่นมันอันตรายตัวเราเองด้วยมันเผาผลาญตัวเองด้วย ท่านจึงบอกว่าการชนะความโกรธความอาฆาตพยาบาทมาร้ายนั้นด้วยอะไรไหมครับ ด้วยหลักเมตตาธรรมด้วยการให้อภัยด้วยความรักด้วยความสงสาร ถ้าเมื่อไหร่มารักสงสารปุ๊บเนี่ยเขามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ผิดขึ้นมาบ้างโอเคไม่เป็นไรให้อภัยนะครับเมตตาดังนั้นพึงชนะความโกรธความอาฆาตพยาบาทมาร้ายเนี่ยด้วยความเมตตาด้วยความสงสาร กิเลสตัวที่3ครับความหลง ความหลงนี่ก็เป็นอันตรายมากครับท่านผู้ชมครับหลงในรูปหลงในทรัพย์สมบัติ หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งแห่งหน แล้วชนะ ความหลงนี้ด้วยอะไรครับชนะความหลงด้วยปัญญา ปัญญาแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริง อย่างหลงในรูปรูปสวยรูปงาม เราก็ต้องเข้าใจว่าสักวันหนึ่งรูปสวยรูปงามเนี่ยครับ วันเวลาผ่านไป เดี๋ยวก็แก่เฒ่า เดี๋ยวก็ เหี่ยวแห้ง นะฮะจากสวยจากหล่อจากงามนี่ก็แปลว่าไม่สวยไม่หล่อไม่งาม ทรัพย์สมบัติก็เหมือนกันทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ก็พึงใช้ นะประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เราตายไปเราก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ นะครับหรือแม้กระทั่งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งแห่งหน ก็เพียงหัวโขนที่มาสวมชั่วคราว ถึงเวลาเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับมันได้ตลอดเพราะนั้นถ้าเรามีปัญญาเรารู้แจ้งนะครับแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ยอมรับ นะและก็ไม่ไปติด นะในสิ่งที่มันเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองต่างๆเรียกว่า ชนะความหลงด้วยปัญญา นะโลภโกรธหลงนะครับความโลภชนะด้วยการเสียสละด้วยการให้ความโกรธชนะด้วยความเมตตา นะความสงสารหรือการให้อภัยส่วนความหลงนั้นชนะด้วยปัญญา นอกจากนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งก็สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องอุปทานการยึดมั่นถือมั่น ตัวนี้ก็สำคัญนะครับนะเรียกว่าตัวกูของกูนะเกียรติยศชื่อเสียงหน้าตา จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็เรียกว่าก็เดินหาความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายความพลัดพราก และก็ทุกคนมีกรรมเป็นของของตัว ไม่มีใครที่จะหลีกหนีตรงนี้ไปได้ ดังนั้นถึงได้บอกว่า ทุกลมหายใจเข้าออกนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอน เขาเรียกว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังนะครับแล้วก็อนัตตา อนิจจังนั่นก็คือ ความไม่เที่ยงนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันที่สองคืออนัต ทุกขังเป็นทุกข์ เมื่อไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงหรือเวลามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรารับมันไม่ได้เราก็ทุกข์ใจ นะและตัวที่สามก็คืออนัตตา นั่นก็คือ เรียกว่าสุดท้ายไม่มีตัวตนสุดท้ายคือความว่างเปล่า นี่คือหลักที่จะทำให้เรา นะครับสามารถที่จะ นำพาชีวิตผ่านพ้นไปได้ นะครับยอมรับความเปลี่ยนแปลงและก็สามารถเอาชนะกิเลส3ตัวร้ายนี้ เราก็จะนำพาชีวิตไปสู่เป้าหมายและเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเรานึกขึ้นได้เรามีสติเรามีปัญญาก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับอย่างในที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ
มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ สกัดเล่าเรื่องโลก บุคคลที่เล่าเรื่องทั่วโลกให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ สัปดาห์นี้สกัดเล่าเรื่องโลก จะมาเล่าเรื่องที่กำลังร้อนแรงในสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือเกิดเหตุอีกแล้วครับ คนดำถูกฆาตกรรมโดยตำรวจสหรัฐอีกแล้ว ติดตามจากสกัดเล่าเรื่องโลกครับ
มีชายผิวดำเสียชีวิตอีกคนแล้วนะครับระหว่างถูกตำรวจอเมริกันจับกุมเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะยิ่งราดน้ำมันลงบนกองไฟเหตุการณ์ประท้วงในสหรัฐมากน้อยแค่ไหนติดตามกับผมจอมพลดาวสุโขและสกัดเล่าเรื่องโลกในสัปดาห์นี้ครับ การประท้วงต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อคนผิวดำหรือที่เรียกกันว่าการประท้วง Black Lives Matter เกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วสหรัฐเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วนะครับนอกจากในสหรัฐแล้วยังเกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วโลกที่ผู้ประท้วงทั่วโลกต้องการแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ไม่ต้องการให้มีการใช้ความรุนแรงต่อคนต่างสีผิวอีกต่อไป แต่ดูเหมือนสถานการณ์การประท้วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐดูมีแนวโน้มที่จะหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นครับหลังจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุชายผิวดำอีกคนหนึ่งเสียชีวิตระหว่างการจับกุมของตำรวจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ต่อเนื่องในช่วงเช้าวันเสาร์นะครับเกิดขึ้นที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียของสหรัฐเกิดขึ้นกับชายผิวดำคนหนึ่งอายุ 27 ปีที่มีชื่อว่านายเรชาร์ด บรูคส์ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังตำรวจได้รับแจ้งนะครับว่ามีรถคันหนึ่งจอดขวางรถคันอื่นๆที่กำลังรอต่อแถวซื้ออาหารที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเวนดี้เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวมีคนขับชื่อเรชาร์ด บรูคส์ครับตำรวจจึงเคาะกระจกและเรียกนายบรูคส์ออกมาข้างนอกเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จากการสอบถามเบื้องต้นนายเรชาร์ดบอกนะครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลูกของเขาและทางตำรวจก็ได้มีการขอตรวจค้นอาวุธและขอตรวจร่างกายเนื่องจากสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเมาครับ ตำรวจนั้นได้ลองทดสอบร่างกายหลายรูปแบบและสุดท้ายก็มีการใช้เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ผ่านทางลมหายใจนะครับแล้วก็พบว่าในบรูคส์นั้นมีแอลกอฮอล์ในร่างกายจริงตำรวจจึงขอควบคุมตัวครับ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับนายบรูคส์ตัดสินใจขัดขืนพยายามต่อสู้กับตำรวจเพื่อที่จะหนีการจับกุมให้ได้โดยมีภาพจากกล้องอีกมุมนะครับเห็นนาทีที่นายบรูคส์และตำรวจทั้งสองนายกำลังต่อสู้กันนายบรูคส์นั้นดูเหมือนจะแย่งปืนช็อตไฟฟ้ามาจากตำรวจนายหนึ่งได้และเขาก็วิ่งหนีไปครับจังหวะนั้นเองครับการวิ่งหนีของนายบรูคส์นั้นหันกลับมาที่ตำรวจพยายามใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงไปยังตำรวจนายหนึ่งและส่งผลให้ตำรวจนายดังกล่าวใช้อาวุธปืนจริงยิงใส่นายบรูคส์ครับ นายบรูคส์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับมีการผ่าตัดแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตครับ ผลการชันสูตรศพพบนะครับว่านายบรูคส์ถูกปืนยิงไปที่หลัง2นัด และนี่คือการฆาตกรรม เหตุการณ์นี้ทำให้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เมืองแอตแลนตาเต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับโดยเฉพาะที่เกิดเหตุคือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเวนดี้ผู้ประท้วงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นตัดสินใจเผาร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดดังกล่าวผู้ประท้วงคนหนึ่งบอกนะครับว่าที่ต้องเผาร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนี้เพราะเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้เงียบนอกจากนี้ยังมีผู้ประท้วงอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปรวมตัวปิดถนนซึ่งเป็นทางหลวงระหว่างรัฐในเมืองแอตแลนตาด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตำรวจ2นายที่อยู่ในเหตุการณ์ถูกลงโทษนะครับโดยรายที่ใช้ปืนยิงในบรูคส์จนเสียชีวิตถูกไล่ออกทันทีขณะที่อีกนายหนึ่งซึ่งอยู่ร่วมในเหตุการณ์ถูกสั่งพักงานครับ นายกเทศมนตรีเมืองแอตแลนตาออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่เธอรับไม่ได้เพราะเธอมองว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างสิ่งที่ตำรวจทำได้กับสิ่งที่ตำรวจควรทำและล่าสุดก็มีการประกาศแล้วนะครับว่าเมืองแอตแลนตานั้นจะมีการปฏิรูปตำรวจขนาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกฎเบื้องต้นให้ตำรวจนายอื่นๆถ้าเห็นว่ามีตำรวจใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็นก็สามารถเข้าไประงับสถานการณ์หรือไปแทรกแซงสถานการณ์ได้ครับ ขณะที่ญาติของนายเรชาร์ด บรูคส์ก็อยู่ในความเสียใจนะครับมีการออกมาเปิดเผยกับสื่อว่านอกจากความเสียใจแล้วพวกเขายังมีความโกรธแค้นและต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กับนายบรูคส์ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อหาสาระของรายการคอคนอวดดีออนทีวีอย่าลืมนะครับเข้ามาให้กำลังใจพวกเราได้ที่นี่เลยครับแฟนเพจคนอวดดีนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์เราดีใจมากนะครับสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็น แผ่นดินสมดังเมืองทองในน้ำในคลองอุดมด้วยธัญญาหารหากเราเรียนรู้ทดแทนควบคู่ก็ใช้อีกนานส่งต่อให้รุ่นลูกหลานวิถีชุมชนคอคนอวดดี